สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ทีนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Iggy เนาะซึ่งอ่ะ Iggy เนี่ยเป็น mage ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะครับผมในในแข่งช่วงนี้เนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเกมนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับผมว่าตัวมันเก่งขนาดไหนเนาะ ก็ mage อ่า Iggy ผมเป็น mage ที่โซนระยะค่อนข้างดีเนาะ ตัวที่ตอดเก่งด้วยนะครับผม ที่ผมก็ตอดไปสี่ลูกเนาะพอนะผม เราไม่จำเป็นต้องตอดหมดนะ เพราะว่าเราจะต้อง เนี่ยผมเหลือ เหลือ stack เก็บไว้เคลียร์ creep ด้วยนิดนึงเนาะ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็เนี่ยผมตาม step เลยเนาะก็ ไปช่วย lane carry นะครับผมพอเราเคลียร์ creep เสร็จเนาะ เนี่ยเราเข้าไปกดดันเลยแล้ววาง skill สองเนี่ย skill หนึ่ง skill หนึ่งอันนี้ อ่า carry ยิงช้าไปเนาะนิดนึงนะครับผม carry เรายิงไวกว่านี้นิดนึงเนี่ยก็คือน่าจะเก็บได้นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ คือพอเคลียร์ ช่วยเพื่อนเสร็จก็กลับเลยนะผมแต่จังหวะนี้เขามา invade เนาะ ก็ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็เนี่ยผมตอดไปเนาะ เนี่ยครับ พอเราปา skill สองโดนใส่เขาเนี่ยเขาจะไม่กล้าอยู่ใกล้เราเนาะ เดี๋ยวเกมนี้ผมออกเป็นล็อก cooldown นะผมรองเท้าล็อก cooldown เนาะ นี่ผมกะจะต่อเนาะแต่จังหวะนี้ผมไม่รู้ว่าลิกเตอร์เขาอยู่นะผม นี่ก็คือตายนะถือว่าพลาดมากเลยนะผมจังหวะนี้ โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะก็ กลับเลนนะครับผม แล้วก็ skill สองของ Iggy เนี่ยสามารถกดแล้วเนี่ยจะทำให้เราวิ่งไวได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา จะไปเติมเนี่ยหรือว่า อ่ากลับเลนอย่างเงี้ยเราก็สามารถกด skill สองได้เนาะ นี่เขาไม่รู้ว่าเห็นผมไหมนะน่าจะไม่เห็นนะครับ นี่ก็มาดักตรงพุ่มเนาะโอเคเราสี่แล้วนะครับผม โอเคเกมนี้ผมเอาเป็น Boomstick เนาะเพราะว่าจะเน้นแรงไปเลยนะครับจริงจะเอาเป็นอ่า Agony ก็ได้เนาะถ้าอีกทีมแบบมี tank fighter เยอะอย่างเงี้ย ครับผมแล้วก็เราเคลียร์ creep เนาะไม่ต้องรีบครับผมอันนี้เขาเคลียร์ก่อนนะ ว่าเขามาเยอะนะครับผม ก็ Iggy เป็นตัวที่เคลียร์ creep ค่อนข้างไวด้วยนะครับ นี่มาบนเนาะนี่ครับผมตัวเราจะเป็นตัวโซนที่ค่อนข้างดีเนาะเนี่ยครับ เนี่ยเราแค่ปาอ่า <laughs> นี่ปาไม่โดนเนาะ เนี่ยผมเราก็ไล่อย่างเงี้ยไล่แค่นี้เลยนะผมอันนี้ดีนะที่มี support เรามาช่วยไล่นะครับ นี่ก็คือมา contest แบบง่ายๆนะ ว่าเขามาแค่คนเดียวนะครับผม โอเคเราก็ได้ มังกรไปเนาะ แต่แล้วเราก็โอเคเราเคลียร์ creep ครับผม เนี่ยนี่ถอยออกนิดนึงเนาะเพราะว่าเอลขวาเข้ามานะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ นี่พยายามเดินอ้อมเนาะนี่เดินลงไปช่วยผม ถึงแม้ว่าเราจะลงไปช่วยไม่ทันก็ไม่เป็นไรผมอย่างน้อยเราก็ไปเคลียร์ creep นะ เพื่อที่จะไม่ให้ creep เสียเปล่านะครับผม เนี่ยครับก็เคลียร์ creep ไปเลยเนาะเนี่ยครับ เคลียร์ creep เสร็จเราก็กลับเลนเนาะรอ skill สองมาครับผม ก็พยายามเดินอ้อมเนาะเพราะว่า เดินตัดแม่น้ำไม่ดีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวตายเหมือนรอบที่แล้วเนาะ ครับ skill สองก็อันนี้รอไม่ต้องรีบใช้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเดินทันนะครับ ถ้าเกิดว่าโอเคเราคิดว่าเราเดินไม่ทันเนี่ยหรือว่าต้องการไปเติมไวเนี่ยนะครับผมกดไปเลย นี่ก็ได้มาหนึ่งตัวแล้วผมร่วงนะครับ นี่ก็ตายเนาะอันนี้ผม ulti นะแต่เขาถือว่า flicker ไวอยู่นะนี่ครับ เขา flick ออกขวานะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับผม ส่วนวันเดอร์เราเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวนี้มี double turbo มาแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเขาตายไปเยอะเนาะ วันนี้ก็โอเคเราช่วยได้นิดนึงนะผมแต่มันช่วยไม่ได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ Iggy เราเป็น mage ที่ไม่ค่อยมี ซี ซี เท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเล่นเน้น ทำจังหวะนิดนึงเล่นระยะนะครับผม จะไม่ค่อยได้เล่นแบบเซตเนาะนี้โดนโจ๊กไปหน่อยเนาะไอ้นี่เรา ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราก็ลงมาล่างครับผมพอเคลียร์เคลียร์เสร็จนะ โอเคพอไม่มีอะไรทำเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเรากลับเลนนะผมก็เดินอ้อมเนาะกลับไปรอ เดี๋ยว creep ก็จะเดินเข้าเลนเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปยืนแช่เลนก็ได้เนาะเพราะว่าดูจากทรงและป่าเราขึ้นบนนะครับ เกิดเราไปแช่เลนล่างเนี่ยเราจะไม่ได้ creep เนาะเดี๋ยวนี้มี double turbo ไป ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะครับผมแต่ต่อไปก่อนเนาะ ได้ไม่โดนแล้วโอเคจังหวะนี้เข้ามานะเนี่ยแล้วก็ skill สองเนี่ยเราสามารถผลักเขาออกแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวเขาโดนตอดเยอะนะอันนี้ผม ulti แล้วครับ ตอดเขาให้เจ็บเยอะที่สุดนะเขาจะได้กลับบ้านเนาะจะได้แบบไม่กลับเลนนะครับ ต่อไปก็ออกเป็นตัดเลือดเนาะ ก็เกมนี้จะมีเอรันดอร์นะครับผมเอรันดอร์ก็อ่าดูดเลือดพอใช้ได้เนาะ ถึงแม้ว่าตัวเราจะมีตัว burst ก็ตามนะผม นะครับโอเคนะครับเห็นไหมตัวเราเคลียร์ creep ค่อนข้างไวเนาะ อันนี้เรา ulti ครับผมปุ่มตายนะ เนี่ยครับถ้าเกิดในที่แคบๆแบบเมื่อกี้ มุมแคบๆคือเรา ulti ก็คือโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เสร็จแล้วก็กลับนะครับกลับเสร็จโอเคกลับเลนตัดมาตรงกลางครับผม อย่างนี้ครับเราก็เคลียร์ creep ไปเนาะโยน skill หนึ่งไปเนี่ยครับแค่นี้เอง จังหวะนี้ผมกะจะลองเล่นดูนะแต่โอเคนี้เพื่อนเราโดนนะผมนี้ก็ช่วยนิดนึงนะครับตอด โอเคตอดได้แค่นี้ก็โอเคครับผม เสร็จแล้วโอเคข้างล่างเราทำสวยเนาะพอเราข้างล่างเราทำสวยโอเคเราไม่ต้องไปก็ได้ผม นี่เราลองมาเล่นข้างบนดูบ้างหน่อยเนาะ เผื่อข้างบนโดนนะครับ นี่เจอเรนดอร์นะเนี่ยตอดไปครับผมเขาก็ยิงเราเจ็บเหมือนกันนะ โอเคจังหวะนี้ก็รอเคลียร์ creep นิดนึงนะครับผมอันนี้ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวเขาตอนเราฟรีเกินไปนะผมนะครับเราก็เล่นระยะเอาเนาะ ระยะเรากับระยะเอ็นเราก็ใกล้ๆกันนะครับ จังหวะนี้ต้องขึ้นบนเนาะ นี่ครับกด skill สองจะวิ่งไวเนาะ ที่ขึ้นบนเพื่อเคลียร์ creep นะครับเห็นไหมเพราะเพื่อนเราตายเนาะ ทีนี้ผมก็จะค่อนข้างรวยนิดนึงนะครับ เพราะได้รับ creep หลาย wave เลย แล้วก็จังหวะนี้ผมตัดสินใจที่จะเดินตัดเลยนะเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่มีใครอยู่นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็รอนะครับผมนี่ถือว่าเขาใจเย็นมากนะเขาไม่รีบปล่อย skill หนึ่งนะครับ นี่หลบ double turbo เนาะถ้าโดนนี่เรียบร้อยเลยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ออกไปรองเท้ากันซีซีด้วยนะ นี่รอดักนะเผื่อเขาเดินมาเนาะแต่เขาไม่เขาเดินมาช้ามากเลยไหมแล้วก็เดินลึกด้วยนะครับ จังหวะนี้เขางัดผมหนึ่งทีเนาะแต่จังหวะนี้เพื่อนเราทำดีนะ ไปโฟกัสใส่ mage เขานะครับ นี่ลมเราจับไม่โดนเนาะไม่เป็นไรผมเนี่ยเราก็ต่อไปนะ เนี่ยต่อเท่าที่ต่อได้นะครับเสร็จแล้วออกมานะอันนี้ ulti เลยครับผม เนี่ยก็ต่อเขาอีกนิดนึงนะครับเนี่ยต่อไปเลย ก็เดี๋ยว ulti เคคีไปเลยนะผม เนี่ยครับ ตีเราค่อนข้างแรงเนาะยิ่งออกเป็น Boomstick ด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็โอเคขึ้นบนเนาะ นะผมขึ้นไปช่วยบนนิดนึงนะเพราะว่าเขาอยู่บนเยอะเนาะ เนี่ยผมโอเคเราโฟกัสคนก่อนนะผม ถือว่าดอเขาพลาดนะ เนี่ยพอโฟกัสคนเสร็จก็ค่อยเคลียร์ไปนะผมนี่เกือบโดนเนาะ ถ้าโดนก็ยืนน่าจะสักสามสามสี่ห้าวินะครับผมประมาณเนาะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep ครับผม โอเคเราได้ต่อเขาด้วยเนาะวันนี้ผมกดแข่งไม่ทันนะเนี่ยครับ นี่ผมจะกดแล้วได้กดไม่ทันตายก่อนเนาะไม่เป็นไร ยังดีที่ป้อมไม่แตกนะครับผมเนี่ยครับ โอเคจังหวะนี้ก็มาช่วยเพื่อนนิดนึงโอเคไม่ไม่ได้แล้วโอเคพอไม่ได้เราก็เคลียร์ creep ครับผม เคลียร์ creep ก่อนเนาะเน้นโฟกัส creep ไปก่อนนะครับ เคลียร์ creep เสร็จโอเคมาช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับยังดีที่รอดนะจังหวะนี้ผมโดน <laughs> เนี่ยครับผมโดน double turbo ก็คือด้วยความที่ไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีเนาะ ถ้าโดนก็จะนานนะโอเคนี่ก็โดนอีกรอบนึงเนาะ โอเคผมอันนี้ลองเช็คพุ่มดูเนาะอาจจะเจอแล้วผมเนี่ยครับแรงนะ นี่ผม skill ไม่โดนนะผม skill ไปโดน creep เฉยเลยมันอยู่ในอยู่ไกลระยะไปหน่อยเนาะ ตรงนี้ล่างโดนนะเนี่ยผมเราช่วยเพื่อนเนี่ยลาดไปเลยนะครับผม แล้วเราก็มาช่วยเพื่อนตรงนี้นิดนึงนะครับผมเน้นตีแล้วแต่เขา ปัดออกแล้วครับผม ก็ดีเนาะเขาจะได้ไม่มีปัดออกนะครับ ด้วยความที่เขาเล่นเป็น support เนาะเขาก็ damage น่าจะฆ่าผมไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าผมเลือดเต็มแล้วนะเมื่อกี้ก็เลยเดินใส่เข้าไปเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดเนี่ยก็ไม่ควรเดินใส่เนาะ แต่เมื่อกี้เราเลือดเยอะเรามั่นใจนะนี่ต่อไปเลยนะ ปุ่มเจ็บนะครับครึ่งหลอดเนาะ เสร็จแล้วก็กลับเลยเพราะว่าเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเข้าตรงกลางครับผม มาดูตรงนี้เนาะนี่ครับผมเราเน้นพยายาม skill สองให้โดนคนเนาะแล้วก็ พยายามปา skill สองใส่คนที่อ่าไม่ใช่ปา skill สองไปปา skill หนึ่งใส่คนที่โดนเราปา skill สองใส่เนาะ โอเคนี้ลากมังกรออกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาเคลียร์กลางเนาะ เคลียร์กลางไวไปเลยครับผม เราไม่ต้องทำ wave อะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้มากดมากับเพื่อนนะ นี่ครับ ulti เนาะ ปุ่ม เจ็บนะครับ ตัวเรา combo กับเอลสูได้ดีด้วยนะครับผม แล้วผม ulti อย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ไปช่วยนิดนึงนะ เหมือนด้วงจะไม่รอดนะผม เคลียร์นี้มังกรช่วย <laughs> knock up ให้ด้วย ถือว่าดีนะครับ จังหวะนี้ผม อ่า ถ้าเกิด call กับเพื่อนก็แนะนำให้เรียกเพื่อนมาดีกว่าเนาะ นี่ครับ เพราะว่าเห็นไหม creep ยังไม่เข้าเนาะ แล้วก็ มังกรเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดแหละ ก็น่าจะเอาง่ายๆนะ แต่ พอเพื่อนเราไม่สนใจ โอเค เราก็ไม่สนใจครับผม เราก็ทิ้งเลยเนาะ เห็นนี้ก็ รอแล้วเนี่ย รอ skill สองผลักก็ได้นะผม นี่รอ ulti เนาะ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าเท่าไหร่นะผม ก็โอเคไม่เอานะ เราได้ป้อมกลางเนาะ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ทีนี้ก็ออกเดี๋ยวออกเป็นเจาะเกาะใหญ่เลยนะครับผม ของเราค่อนข้างแรงและจังหวะนี้นะครับ ตัวบางโดน ulti เราก็น่าจะมีครึ่งหลอดเหมือนกันเนาะ ในลิกเตอร์อยู่ในนั้นนะครับ นี่ผมไม่ skill หนึ่งนะ เพราะว่าผมจะมาต่อลิกเตอร์นะผม แต่ก็ต่อได้นิดนึง ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะเนี่ยดูดูช็อตนี้นะ นี่ครับผม ulti บวกกับ ulti ผมเนี่ย skill สองเนี่ยครับ combo ค่อนข้างดีนะ คือเอลสูแล้ว ulti ผมแล้วก็เอลสูซูมนะผม โอ้โหถือว่า combo ค่อนข้างดีนะผมจากระยะไกลเนาะ ตัวนี้อ่าไหลนะผม ทีมเราไหลนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ต้องไปเคลียร์กลางนิดนึงเนาะ เพราะว่ามีคนเนียนนะครับผม ก็ให้เพื่อนเราดันไปแล้วผม เนี่ยครับ แล้วก็ ulti เคลียร์ creep ได้ก็เคลียร์ไปเลยเนาะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่วันนี้โดนเซอร์ไพรส์เนาะ ก็เลยตายเลยนะผม ผมไม่คิดว่าเขาจะกลับมานะ ไม่เป็นไรนี้ต่อนะผม ก็จะต่อไม่ค่อยแรงกับตัวแท้งเนาะ แต่ตัวบางๆนี่ค่อนข้างแรงมากเลยนะผม สำหรับ ulti เรานะครับ ทีนี้ก็รอ ulti เนาะ เผื่อมีคนเข้ามานะผม พอไม่มีคนเข้า โอเค เราก็ skill หนึ่งก็พอผม ยังไม่ต้องรีบใช้ ulti ก็ได้นะ ก็ iggy ด้วยความที่ตัวมันโซนค่อนข้างดีเนาะ ด้วย patch นี้นะผม ก็เลยค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือนั่นแหละครับผม มันไม่มี ซี ซี เนาะ แต่ถ้าจะเล่นโซนอ่ะเล่นได้ครับผม เป็นสายโซนอย่างเงี้ย ค่อนข้างเก่งอะเนาะ วันนี้ผมรอ ulti นะ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าโดนเนาะ ก็โอเคไม่เอาดีกว่าครับผม เก็บไว้ใช้ดีๆดีกว่าเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ได้สองรอบก็จริง แต่ เผื่อมี fight แบบจริงๆจังๆเนี่ย จะได้มีใช้เนาะ ที่ผมก็โดน ulti ลูเมียครึ่งหลอดเหมือนกันเนาะ ว่าเจ็บเหมือนกันนะครับผม เราเล่นระยะนี่นะ โอเครอระยะนะผม เนี่ยครับ เราพยายาม ulti ไปหาตัวหลังๆนะครับ นี่ครับ ให้โดนตัวบางๆเนาะ จะได้ตอดเขาได้เยอะๆนะครับผม ว่าตัวบางๆเนี่ยถ้าเกิดเขาอย่างน้อยเนี่ยเขาเสียเลือดเยอะเนี่ยเขาจะไม่กล้าเข้ามายิงนะผมเข้ามาทำ damage เนาะ ฉะนั้นเนี่ยตัวเราจะตอดตัวบางๆได้ดีเนาะเนี่ยครับผม เพราะที่มันตอดจากระยะไกลได้เนาะเนี่ยครับ เพราะอ่านี้เพื่อนเราลากมาได้สวยเนาะ เหมือนจะรอดนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเอาป้อมนะผมเราเน้นโฟกัสป้อมก็พอเนาะ เดี๋ยวได้มาแล้วหนึ่งทางนะผมจริงควรจะมีคนไปทำกลางเนาะ เพราะจังหวะนี้เพื่อนเราเล่นเยอะไปนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกนะ เพื่อนเราแหลมไปหน่อยนะครับ นี่ต้องถอยนะ นี่ครับอันนี้ยังไม่ ulti นะ นี่หลบนิดนึงนะครับ โดนนี่เราตายแน่แน่นอนนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็นี่ต้องรับนิดนึงนะเรามี ulti ครับผมเราก็ ulti โซนไปนะเนี่ยครับ ulti ไล่เนาะนี่เนี่ยครับเข้ามารับให้เพื่อนนิดนึงก็ได้ครับผม ก็ skill ไปเราได้ kill เขามาเนาะถือว่ายังไม่เสียหายมากนะผมจังหวะนี้ เคลียร์ creep ไปครับผม ก็เดี๋ยวรอเล่นนิดนึงเนาะจังหวะนี้เพื่อนไม่ควรรีบเข้าเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราตีไปครับผมโซนเนาะโอเคเราได้มาอีกหนึ่งตัวนะผม วันนี้ก็คืออ่าเขาวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ คือระยะผมไม่ถึงนั่นเองนะครับผม ระยะถึงก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ โอเคจังหวะนี้ก็ถอยก่อนนิดนึงนะครับผมถอยมาตั้งหลักก่อนเนาะ โอเคก็เคลียร์ creep ไปครับผมนี้หลบนะครับ ก็พยายามดูดีๆเนาะว่าควรจะหลบนะครับโอเคนี้กลับบ้านเลยครับผม จะตามไปตรงนี้เลยครับผม นี่ผมตอดดูนะเนี่ยครับแต่ไม่โดนนะได้แค่ creep ก็ไม่เป็นไรครับผม วันนี้เราต้องรอ cooldown ulti เรานิดนึงนะครับผมค่อยเล่นนะเพราะว่าเราไม่มี ulti ก็เล่นยากอยู่พอสมควรเนาะ ที่จังหวะนี้ก็มาตรงกลางเนาะเหมือนเพื่อนเราจะไปตายคนหนึ่งนะผมเอสุ วันนี้ผมเล่นเยอะไปหน่อยเนาะนี่ครับผมคิดว่าเขาอยู่คนเดียวเนาะแต่ โดน double trouble นะ ถ้าเกิดผมไม่โดน double trouble ก็คือเราก็น่าจะรอดเหมือนกันนะผม วันนี้เอลสุเรา ซูมจ่อๆโอเคสวยนะผม แต่เขาเกิดนะ จริงน่าจะกลับได้แล้วนะจังหวะนี้เห็นไหม แต่แลกกับป้อมก็ อืม ก็คุ้มอยู่มั้งครับ โอเคจังหวะนี้เราก็รอเคลียร์ creep พอเนาะ ไม่ต้องเข้าไปเล่นแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ เงียบรอจากระยะไกลอันนี้ต่อเนาะ เสร็จแล้วถอยนะผมเดี๋ยวเขารู้ตำแหน่งเรานะ นะครับก็ถอยระยะไกลๆก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องอ่า รีบไปเคลียร์ creep เนาะเนี่ยครับ นี่ครับผมนี่ถอยมานะนี่กดแข็งเลยครับผมเดี๋ยวตายเนาะ นี่ก็หาต่อเขาเนาะได้ก็เกิดมาผมอันนี้ผมตีเนาะแต่ อ่าเหมือนจะยังไม่แรงพอนะครับ เขายังไม่ได้เขียวด้วยเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็รอเคลียร์ creep อีก wave หนึ่งครับผมวันนี้โดนเจ็บมากเลยนะยังดีที่ไม่ตายผม นี่ก็กลับเลยครับผม <laughs> ว่าถ้าตายสวยเลยนะ ก็ผมไม่ได้เอาเกาะเกิดนะครับเกมนี้ผมเน้นแบบ damage แรงๆไปเลยเพราะผมคิดว่าผมน่าจะยืนระยะได้ดีอยู่นะครับผม เกมนี้ก็มาตรงกลางแล้วโอเคจังหวะนี้ได้สองนะผม นี่ถือว่าโอ้วันเดอร์ทำดีนะ ulti เราโดนสองด้วยนะครับผม นี่โดนขัดเนาะก็เลย ulti ไม่โดนนะผมนี่ ulti โดนนะ นี่ก็คือเก็บมาสี่เนาะเหลือเลกเตอร์นะครับผมก็เก็บห้าแล้วก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะผมสำหรับ Iggy เนาะก็เป็น mage ที่ค่อนข้างเก่งด้วยนะครับโซนดีระยะไกลเนาะต่อจากระยะไกลได้ดีนะผม ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ